มาครับผมมี Fortuner นี่ครับ สองจุดแปด สี่คูณสี่ นะ จี อาร์ Sport นะครับผมบอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงนะคันนี้เกือบล้านเก้านะครับ วันนี้มาอยู่ที่ผมนะ ต้องราคาดีต้องราคาชิลและต้องเกรดพรีเมียมนะครับ อย่างคันนี้เลยนะ Fortuner สองจุดแปด สี่คูณสี่ ตัว จี อาร์ Sport นะครับ ต้องบอกว่าท็อปสุดแล้วนะ เป็นโฉมนะครับที่ออกห้างนะต้องรอรถไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับผม อยู่ที่เราตอนนี้นะครับที่ Thor Auto นะขายเพียง หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยด้วยคันนี้ สี่หมื่น โล กล้องนะครับผม สามร้อยหกสิบ องศามาแบบรอบคันนะ จอใหญ่จอบึ้มนะครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่ามาแบบครบเครื่องจริง ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟนะครับผมเนี่ยสี่ก้านสวยๆแบบนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นช่องงามๆนะครับผมไฟตาเพชรนะอย่างหล่อเลยนะครับสำหรับกระจังด้านหน้าทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดและแถมได้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ซึ่งตัวโฉมปัจจุบันก็ยังใช้เป็นหน้านี้โฉมนี้อยู่เลยนะครับผมต้องบอกว่าน่าซื้อสุดๆเลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ช่อง Thor Auto เป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Thor Auto ของเราด้วยนะครับ บอกเลยว่าคัดสรรนะครับรถเกรดพรีเมียมเท่านั้นจริงๆนะที่เอามาให้รับชมกันในช่องนี้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะท็อปสุดแล้วแถมเป็นสีขาวนะครับผม black top หลังคาดำฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยแบบรอบคันนะครับผมเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถบอกเลยว่าสวยกริบนะ อันนี้ล้างทำสปาพร้อมขายเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตาโลโก้ จี อาร์ นะมีไฟครบๆนะครับผม ไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์อย่างสวยนะครับผมไฟตัดหมอกคู่หน้ามาครบๆนะครับ Daytime Running Light นะครับผมไฟ Sequential นะครับโอ้หล่อสุดๆนะครับผมนี่กระจังด้านหน้านะครับ ช่องลงช่องลมทุกอย่างนะครับ ดีไซน์มาเพื่อเขาโดยเฉพาะ บอกเลยว่างานดี ตาโลโก้ Toyota ใหญ่ๆ เท่าฝ่ามือนะครับบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับคันนี้เหลี่ยมมุมนะครับ สันรถนะครับผมฝากระโปรงบอกเลยว่าใหม่กิ๊กนะครับนี่หล่อมากๆนะครับแถมได้เป็นสีขาวมุกนะนี่ มาพร้อมนะครับในส่วนตัวคิ้วนี่เป็นไงเป็นสีดำเป็น no black นะครับเป็นสีพิเศษเฉพาะไม่มีลอกไม่มีหมองไม่มีดำลูกค้าบอกเลยว่าใหม่จัดๆแบบนี้ไปตลอดชีวิต สวยจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับมาแบบรอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตะเข็บด้านข้างนะครับผมนี่ลื่นนิ้วนะไม่มีสะดุดนิ้วสักนิดเลยนะครับเนียนกริบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อนะครับ นี่เป็นไงสวยใหม่หมดเลยนะครับน่าใช้มากๆตัวยางดันลอปนะครับเดิมแท้โรงงานปี สองพันยี่สิบสาม นะครับล้อแม็กนี่จัดหนักจัดเต็มขอบ ยี่สิบ นะครับผมใหญ่ๆบึ้มๆขับไปไหนก็เท่นะครับหล่อสุดๆนะในส่วนของตัวโป่งล้อซุ้มล้อนะครับนี่งานดีสุดๆนะโช้คเชิร์กแต้มสีจากโรงงานไปครบๆนะครับหัวนงหัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีกระดิกแน่นอนนะครับฟิล์มเฟิร์มติดมาเรียบร้อยนะครับเต็มลำนะที่จับนะครับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมในส่วนของตัว Push Start Smart Entry นะครับผม ตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะ คาดด้วยด้ายสีแดงอย่างสวยเลยเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะครับเบาะสวยเบาะแน่นเบาะฟูฟูเบาะตึงๆใหม่ๆหมดเลยนะครับผมเป็น ชุดแต่ง จี อาร์ แบบเต็มลำจริงๆนะครับในส่วนของตัวภายในนี่บอกเลยว่าน่าขับน่าขี่สุดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวจอนะชุดลำโพง เจ บี แอล นะครับผม Push Start นิตาโลโก้ของ จี อาร์ มาแบบครบๆเลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆคันนี้ใครได้ไปสุดยอดของความคุ้มนะครับผมเนี่ยเป็นไงหล่อจะจัดนะตาโลโก้ Toyota มาแบบชัดๆมาแบบคมๆนะครับ Push Start นี่บอกเลยว่าอย่างสวยนะเลขไมล์คันนี้นะครับ สี่หมื่น โล รีบจับรีบจองเอาไปใช้กันคุ้มๆเอาไปใช้กันยาวๆนะงานดีสุดๆแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ตัวเบาะนะครับผมสวยๆแน่นๆตึงๆนะน่าใช้นะเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยสภาพดีแน่นอนนะเบาะเบิดทุกอย่างนะครับเนียนตาแบบสุดๆนะครับผม โอ้โหนะหล่อมากๆนะครับกว้างขวางพื้นที่ใช้สอยต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งแน่นอนนะครับระบบความปลอดภัยนะครับจัดมาให้แบบเต็มลำนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Airbag นะเจ็ดจุดนะครับผมภายในกว้างขวางนะครับการขับขี่ค่อนข้างดีเลยช่วงล่าง four link นะครับภายในกว้างมากๆนะครับคุมมาในโทนสีดำนะครับผมท้ายเป็นเปิดปรับไฟฟ้านะครับหัวน้องหัวน็อตนี่คมกริบรอยแกะรอยงัดรอยแงะรอยไขไม่มีแน่นอนรอยซีลแท้เดิมโรงงานนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทุกจุดจริงๆนี่หัวน้องหัวน็อตนี่คมๆนะ สภาพอย่างดีนะครับในส่วนของตัวเบาะนี่ถุงยังไม่มีแกะเลย งานดีสุดๆนะครับเปิดท้ายไฟฟ้านี่ smooth แบบสุดๆนะ ตาฟงตาไฟด้านหลังนะครับผมบอกเลยว่างามๆนะครับผม รอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นนะครับไฟสวยๆไฟแน่นๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟท้ายให้ดูดีกว่านะบอกเลยว่าของดีนะครับคันนี้อยากให้ดูออปชั่นแบบครบๆจริงๆไฟท้ายนะครับผมสวยสดงดงามนะเป็นแบบ light guiding นะครับผมไฟท้ายยิงตรงมาแบบว่าทั้งหลอดจะสีเสมอกันหมดนะ โอ้โหนะคมกริบนะครับคันนี้สภาพสวยสภาพดีแน่นอนอ่ะเดี๋ยวพาดูในส่วนตัวฝั่งซ้ายกันต่อนะครับผม เซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีกนะครับผมไม่ว่าจะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์มาครบๆนะบอกแล้วว่าเซ็นเซอร์มาแบบรอบคันด้านหลังนี่จัดไปห้านะครับบอกเลยว่าเยอะจัดๆนะ ภายนงภายในนะครับผมหลังจากเปิดไฟสตาร์ทรถเรียบร้อยบอกเลยว่าใหม่กิ๊กนะครับงานดีสภาพสวย scuff plate มีมาแบบครบๆคอนโซลด้านหน้านะครับผมตัวบ่งตัวเบาะทุกอย่างบอกเลยว่าใหม่จัดๆนะครับ คันนี้น่าใช้นะซื้อเอาไปใช้งานกันยาวๆได้ในส่วนของตัวกล้องถอยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าของดีนะครับผม ได้กล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะครับเห็นนะ ทุกอย่างนะครับมองมุมเต็มได้เลยนะครับมามองแบบมุมเต็มได้เลยมีโมเดลตัวรถอยู่ตรงกลางนะครับผมดูได้แบบทั้งคันจริงๆคันนี้ของดีนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้คอนโซลนี่เป็นลาย Kevlar อย่างสวยนะครับเลขไมล์เพียง สี่หมื่น โลลูกค้า สุดยอดของความคุ้มนะครับ ฝั่งก้งฝั่งแก้มนะครับ หัวนงหัวน็อตรอยแกะรอยงัดรอยแงะไม่มีแน่นอน บอกเลยว่าของดีนะครับสำหรับห้องเครื่องนี้ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งนะ เครื่องยนต์นะครับได้เป็น สองจุดแปด นะครับ ตัว จี ดี Asian Boost Super Power แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ ห้องเครื่องทั้งหมดบอกเลยว่าใหม่จัดๆนะครับผม เครื่องยนต์หน้าตาโลโก้ Toyota มาชัดๆนะครับ เมกองเมกอาร์ตต้องบอกว่าชัดเจนนะครับผมนี่สวยสดงดงามนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ ไฟแน่นๆ ไฟเต็มๆ งานดีแบบสุดๆนะครับ ตัวคานด้านหน้าคานเบ้าไฟหน้านะ แอล อาร์ มาครบๆนะครับ นี่สวยงามนะครับผม สุดๆนะ นี่ใหม่กิ๊กหมดเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับคันนี้นี่สวยงามนะครับ มาพร้อมนะครับในส่วนของตัวปั๊มตา Toyota ไปครบๆนะครับนี่สวยสดงดงาม สติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับผมเมกองเมกอาร์ตต้องบอกว่าชัดเจนนะครับ สภาพดีสุดๆเลย หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายไม่ว่าจะขวาบอกเลยว่าใหม่กริบนะครับนี่ ตะคงตะเข็บฝั่งก้งฝั่งแก้มรอหมด ใครสนใจนะครับผมสำหรับตัว สองจุดแปด สี่คูณสี่ จี อาร์ Sport คันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเบอร์หลังกันเข้ามาได้นะครับที่ ด้านล่างเลยนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยว หลังมาดูแลเองได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าอยากขายมากๆนะครับเพราะป้ายแดงออกห้างนะขายเกือบล้านเก้านะตีตีกลมๆแล้วสองล้านนี่อันนี้ไม่ถึงนะครับหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น สุดๆของความคุ้มใครสนใจนะครับผมเบอร์โทรด้านล่างจัดเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงที่บ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถ สามารถเอารถสไลด์นะครับไปส่งถึงบ้านได้เลยนะครับผมก็บริการกันแบบครอบคลุมครบทุกวงจรแน่นอนสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบพระคุณมากครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ